โอ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับผม โบ๊ทเกมทีวีหรือเรียกว่า VGT ก็ได้นะครับ VGT โบ๊ทเกมทีวีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทุกคนรับรองเลยว่า Terraria แย่งกูฆ่าอีกแล้ว นะครับ ก็คือ Terraria ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่วได้คนเดียวเลยอ่ะ นะครับ ก็คือ Terraria ครับ เราเล่นคอโอครับ กับคุณมอสคนเก่งของเราเนี่ยครับ ขอเสียงนะครับ
S Channel SOR เอ้ยไม่ใช่ SROS TV ครับ
นะครับก็ต้องบอกเขาหน่อยครับ เฮ้ยคุณมาตัดไม้ดิเดี๋ยวแม่งมืดหรอกไอ้ห่า เดี๋ยวซอมบี้มา
ตัดแล้ว
ก็มาช่วยกันสิ เนี่ย
เดี๋ยวจะ
ผมไป
อ๋อสลับ
เล่นเวอร์ เรามาเนี่ยดูดิเห็นไหมเราก็มีของมานิดนึงของติดตัวมานิดนึง
ลืมถ่าย
มี iron มาหน่อยนึง
เดี๋ยว
นะ
เจอของเยอะแยะเลยอะ
เฮ้ยมึงจะมัวหาของดิไปช่วยกันดิ ไอ้ห่า
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ข้าหลงทาง ช่วยด้วยฉลามมันจะตุยตูดฉัน มาดิมาดิ
ก็อย่าไปสื่อสารเขาเลยครับเขาก็เป็นอย่างนี้ครับ
ไปโอ้ยอย่าไป ขอยอมตายได้ไหม
นะครับ
ตายแล้วของหล่นไหมโบ๊ท
อะไรนะ ไม่หล่นมอส
โอเค
ในโหมดมอสอะมอสเลือกโหมดอะไรอะของตัวของมอสอะ
ไม่รู้
ของเราเลื่อนโหมดที่แบบอ่อนที่สุดเวลาตายแล้วของจะไม่ตก แต่นี่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะตังตกแต่ตัง
อ้าวตังค์เรามีเยอะด้วย
ตกแต่ตังมันจะตกวางส่วนไม่ได้ตกเยอะหรอกมอสอยู่ไหนวะเนี่ยกูยังมองไม่เห็นมึงเลย
เราหลงทาง เราขึ้นไม่ได้อะโบ๊ท
อยู่ตรงไหน บอกผมมานะคุณอยู่ตรงไหน อ๋อข้าเห็นเจ้าแล้ว
เราขึ้นไม่ได้ ช่วยที
เปิดไฟถือไฟไว้กูมองไม่เห็นกูจะ ช่วยมึงเนี่ย ที่หลังก็อย่าซนนะ
เอาไม้มาเลยเหรอ
เข้าใจไหม
<laughs>
มันเปลืองไม้เอาไหม
เอ้ยอย่า พอแล้ว
เติมขึ้นมา
เดี๋ยว มองไม่เห็นอ้าวตึ๊กตึ๊กไปละ
มาเร็วเนี่ยมันจะมืดแล้วเนี่ย
เอ้ยมองแล้ว เฮ้ยติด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 มันติดอ่ะ
สร้างอะไร
ปุ่มไม่ไป
มาเร็ว เดี๋ยวเรา
สร้างบ้านเล็กๆก่อนโบส
รู้แล้วมันจะมืดแล้วนี้ไอ้ห่ามึงนี่ก็
ไอ้ไก่
เดี๋ยวเรา
ไอ้ไก่มานี่ไอ้ไก่
ตรงไหน เออมอด มึงไปทำอะไรตรงนั้นนี่ไปขุดตรงนี้ เฮ้ยขุดตรงนี้ไอ้มอดไปขุดตรงนี้เดี๋ยวกูตัดไม้เอง เฮ้ยมึงอย่าขุดไปเยอะดิมึงขุดแค่นิดนึง
เอาเหรอ
ขุดแค่บล็อกเดียวมึง จะดำดินเหรอ
กูจะอยู่ใต้ดินไง
บอก โอ้
เพื่ออยู่รอด โบทบ๊ายบาย ปิดไปเลย
เดี๋ยวแม่งไอ้ห่า
โอเค
เวน
อะไร เล่นกับเพื่อนอยู่
เดี๋ยวก่อนอยู่นะวะ เฮ้ย ตอนนี้กำลังมึน
เย่ ทำไมโบ๊ทมีเลือดขึ้นด้วย
ก็มีมอสก็มีเลือดขึ้น เฮ้ยไอ NPC บังอะไรเนี่ย มันใช่เวลาไหม
โคตรสบายเลยอะ
มึงไม่ต้องดูแล NPC อ่ะมอส
แล้วพี่ซีลงมาดิพามันลงมา NPC จะตายแล้วโบ๊ท เดี๋ยวกูขึ้นไป
ยังเลือดมัน300กว่า NPC อ่ะ
ลงมา
มึงก็ช่วยกูสร้างดิ มึงก็เล่นดีๆหน่อยเถอะ
อ๋อ NPC ลี โอเค โบ๊ทแกอยู่ข้างบนไปนะเราจะอยู่กับ NPC โอเค
ไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนขอครับชุดไม้มาก่อน
ซอมบี้ซอมบี้อี ฮะ อะไรไม่ได้กิน
นี่เรามีชุดไม้แล้วเว้ย
อ๋อโอเค
ไม่ได้แอมกูหรอก
เอา
เดี๋ยวก่อนรอกูเดี๋ยวก่อนกูสร้างโต๊ะก่อนอีดอก
โบ๊ทซอมบี้จะเข้าไปหาโบ๊ทแล้ว
มีน้องไม่ได้หรอก เดี๋ยวก่อนนี่ไงโต๊ะ
ขยายพื้นที่หน่อยดีกว่า เพื่อไม่ถึง
NPC มันต้องอยู่ในบ้านแบบนี้
NP ไม่ต้องลงถ้ำ
NPC พ่อมึงอะอยู่ในถ้ำ
<laughs>
เราเฮ้ยดวงดาว เมื่อกี้มันเห็นดาวตก
อืม
ดาวตกก็ต้องซ่อมใช่ไหมมอส ก็ต้องพามันอ่านหนังสือ
อืม
มันจะได้ฉลาดฉลาด กูเล่น
โบ๊ทเปิดประตูดิฆ่ามัน
รอก่อนตอนนี้กำลัง มันอยู่
โอ้ย
นะไอฮาเอ็นเอ้ยไม่ใช่NPC
อ้าวโบ๊ท โบ๊ท
ทำไมกูนึกว่าตัวเองเลือดเยอะ
เออโบ๊ท บาย โบ๊ท
ไม่ได้แอมกูหรอก
โบ๊ทรีบลง
เมื่อโอ้ย น้องกูคิด
โบ๊ทรีบลงมาเร็ว ฮะ ครับ หัวร้อนจน ปวดท้อง เบาๆนะ โบ๊ทรีบลงมาเร็ว มันอยู่ในบ้านแล้วอ่ะ
ติดแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
มันโดนแสงแดดตายมาโบ๊ท
ไม่ตายมันจะหนีไม่เคยเล่นหรอ Terraria
ไม่เคยครับ
เอาไหนบอกตอนนั้นเล่นอยู่ไง
ไม่เคย
ฮะ
ไม่เคย
ตอนนั้นเคยเล่นไม่ใช่หรอ ผมบอกเดี๋ยวขอแวะตัวไปเล่น Terraria ก่อนแป๊บนึงนะ ตอนนี้มันก็เป็น ซอมบี้ดูค้างอยู่
ซอมบี้มาอีกตัวแล้วโบ๊ท
ผมอ่านไม่ได้หรอก
มันเล็งฆ่าอยู่
เอาไปขุดแร่ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปแวะหาโบ๊ทแล้วกัน
หินด้วย นิดนึง จุดแรกก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่มีอะไรมาก จิ้มตูดจิ้มตูดซอมบี้ จะไปไหนข้าจะจิ้มตูดเจ้าเดี๋ยวนี้ข้าคือนักบูเนี่ย เห็นไหมนี่
จัดเดททีละหนึ่ง
อ๋อก็เพิ่งเริ่มมา นี่
โอ้
ทำไมทีละสองโว้ย
หนึ่งกับสอง ซอม
เอาจอหน้า
ซอมบี้ตีละ16
เฮ้ยซอมบี้ผู้หญิง โอ้โห damage ตั้งสี่เห็นไหม โหดที่หาย
โบท โบท โบทจะลุยเดี่ยวหรือให้เราไปช่วย
เห็นไหม โอ้ข้าไม่น่ามาเล่นกับเองเลยข้าให้แขกรับเชิญคนอื่นเขามาเล่นจะดีกว่าเยอะเลย
ข้าบอก
ทำไม
ข้าบอก ข้า ให้ข้าไปช่วยหรือเองจะลุยเดี่ยว อ้าวโบท
อ๋อ
กำลังขึ้น
เรื่องเลยก้า มึงอ่ะกูบอกให้มาช่วยกันสร้างบ้านทำไมเล่นอย่างนี้ไอ้มอส แต่เรากูเกิดก่อนทำมึงซอมบี้ตัวแรกของกู นี่เห็นไหมกูฆ่าได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาอะไรมา ตีดิไอ้ มอสไอ้มอส นี่เห็นไหมต้องสามัคคีกัน ไอ้มอสกระโดดขึ้น ไอ้ NPC ขึ้นด้วยดิไอ้ฮา ไอ้มอส มอส มอสอยู่หรือไม่ อยู่ไหมเนี่ย ไป มอส Hello everybody เราอยู่ไหม ปกป้อง NPC เยี่ยงชีพ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมอสเงียบทำไมอ่ะ เจ้าไม่ควรเงียบนะรู้ไหม เออก็จะตายแล้วเจ้า ระวัง มอส ว่าไงมอส มอสมึงจะเงียบหน่อยอ่ะ มอส เงียบทำไมวะ โอ้พ้นคืนอันโหดร้าย ทำไมไม่ได้ยินเลยวะเหมือนได้ยินเสียงอะแต่เสียงเบามาก เออจริงๆนะ คุณลองฟังดูดีๆดิ ยินเสียงนะแต่ได้ยินเสียงโคตรเบาอ่ะ สร้างบ้านกันต่อ เฮ้ยมึงไม่เล่นพีแลนแบบนี้อีกนะ ไอ้หมอ เออเหมือนได้ยินแล้ว นะท่านผู้ชมนะ มอสปรับไมค์ให้ดีๆหน่อยดิ ข้าจะช่วยส่งเคราะห์เจ้าเอง โอ้ทีนี้ damage 5ไอ้ห่าสู้กับซอมบี้ damage น้อยมาก มอสเดี๋ยวขอ setting ก่อน อะไรไม่ใช่บ้าน หมอปกป้อง NPC มอสไหนลองฮัลโหลดิ โอ้โอ้อะไร ไอ้พวก ก็อย่านิ่งสิ งั้นลอง ได้ยินเสียงนะแต่ได้ยินเสียงเบามาก <coughs> ปรับไม้หน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอสเอาไม้มา มอสเอาไม้มา ไม้เมื่อกี้มา กดที่ของแล้วกดที่ขวา เออ มอสปรับเสียงไม้หน่อยดิ เออเนาะเหมือนได้ยินนะแต่ได้ยินเบามาก โอ้ โอ้โอ้โห เก็บก่อนเลยแป๊บนึง อ๋อ ครับของก่อน เรียบร้อยแล้ว NPC มีบ้านอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ ภารกิจเราเสร็จแล้ว NPC มีบ้านอยู่แล้ว มอสปรับเสียงไมค์ให้เหมือนตอนแรกหน่อยดิ ระหว่างนี้ก็ระหว่างรอ เราก็ไปเซตใหม่ครับ ก็ มาสร้างบ้านกันต่อนะครับ ฮะ เฮ้ย เป็นดาบไม้เรียบร้อยแล้ว มอสนี้เราได้ดาบไม้แล้ว เดี๋ยวไปทดสอบ damage ก่อน ก็ใช้ได้ก็ มันก็จะอันนี้ก็ ไม่ใช่อะไร ก็ตาย นะ damage 7นะ ก็ใช้ได้นะ ดาบไม้ดีกว่าดาบ copper ใช่ไหม ไม่ใช่ copper โอเค แล้วก็ นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยว part หน้ามากันต่อนะครับ กับ Terraria นะครับ ไข่ข้างล่าง เอาละ แต่ว่าอันนี้ผมกำลังทำอะไรครับ ทำประตูนะครับ เพื่ออะไรครับ เดี๋ยวต่อไปนะมันก็จะมี NPC มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แล้วมันก็ไม่น่าจะค้าขายจะเป็นมันจะเป็นตัวค้าขายบ้างนะ แต่ตอนนี้คุณบอสเขาก็เงียบๆไปแล้วนะ เรียบร้อย ก็เลยเดี๋ยวไปดู เดี๋ยว part หน้าก็จะ ออกผจญภัยนะ สร้างบ้านออกผจญภัยเอ้ยขุดเหมืองอะดิขุดเหมืองแล้วก็ออกผจญภัยกันนะครับ ผมเนี่ย อ๋อ ก็มีบ้าง ไม่ว่าปัญหา โอเคนะครับก็ ก่อนที่เราจะจาก เราชอบมีปัญหา มีปัญหาปุ๊บมันก็จะเงียบเงียบไม่เงียบดิ ก็ไม่เชิงเงียบหรอก นะ ก็มีเสียงมันเสียงอ่อนๆนะ ถ้าเกิดคุณลองฟังดีๆคุณจะได้ยินเสียงครับ นะครับ เมื่อกี้เขาก็เพิ่งพูดนะ นะครับก็ ผ่านคืนอันฮาลือโหดไปได้นะ ตอนนี้เขาเริ่มจะพิมพ์แล้ว พูดไม่ได้ เขาก็เริ่มจะพิมพ์ นะครับ เดี๋ยวก่อนจำก่อน ขอทำกล่องก่อนดีกว่า กล่อง กล่องเราก็ นี้ติดไว้กับตัวนะครับ อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นลูกดอก กินอะไร นะครับ เฮ้ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดี แร่แร่ ก็ แล้ววันนี้ก็แค่นี้ นะเดี๋ยวไม่ดีกว่าผจญภัยเลยดีกว่าเดี๋ยว ผมก็จะ เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมก็จะลงเหมืองเองนะครับแล้วถ้าเกิดอยากถ่ายก็จะถ่ายครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องให้หมอเขาไปปรับไมค์อะไร อีกนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ครับเขาก็พิมพ์มาออกเกมก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ